ขอนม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 
ยายนี่ก็จะมีนมมาให้
น้องทำนมออกน้องทำนมออก
ข้างหลังเนี่ย
ถ่ายรูปนั่งลงครับพี่ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง
ของผู้พิการนะครับก็จะได้นำนมนำน้ำให้นะครับ
จับยกขึ้นมาครับจับยกมาครับจับยกขึ้นมา
คนท้องไหมพี่ คนท้อง
ยายกันนะ
ตรงนี้ก็อยู่ตรง ยันว่าสกลนครนะครับนู่น นครพนมป้ายตรงไปข้างหน้านะครับ สนามบินสกลนครเลี้ยวขวาไม่เกี่ยวนะครับไอ้บอกว่ามันเป็นแค่ปากทาง เลี้ยวขวาข้างหน้าไปไหนข้างหน้านะก็คือเลี้ยวขวาไปสนามบินสกลนคร แต่หลวงตามุ่งหน้ามุ่งนะนครพนม ป้ายบอกนะแต่แต่ไม่ได้เข้าตัวเมืองนะ
มาครับมาลงครับมาลง อันนี้จับยกนี่จับยกครับจับยกนี่กระดาษครับกระดาษกระดาษชื่อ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  ครับครับครับ จับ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  จับไว้น้องจับไว้น้องจับไว้ครับจับ
ตรงที่ปั๊มปตทนะครับข้างหน้าก็มีปั๊มปตทอีกแล้วครับ
ถ่ายรูปนั่งลงครับพี่ผู้หญิงครับถ่ายรูปนั่งลงครับผู้หญิงครับถ่ายรูปให้นั่งลงนะครับ จับที่น้ำครับจับที่น้ำจับน้ำครับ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 
ตรงนี้หน้า ไหนว่าจับ ข้าวห้องหัวออกหน่อยครับ
ข้าวพวกหัวออกครับ
ตัวตรงหน้าหน้า เงยหน้าครับตัวตรงๆ เงยหน้าครับไปครับไปครับไปครับ
จับน้ำจับน้ำ กันรถหน่อยกันรถหน่อยกันรถหน่อย
เดี๋ยวหลวงตาพักเท้าที่ปั๊มปตทนะครับ ปากทางตรงนี้ก็คือสนามบินสกลนครนะปั๊มปตทนี่อยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสถานีวิทยุ สถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยสกลนคร
ช้อนมาจับกันดีนะ
ไม่เหยียบครับขอตังค์มาเอา
พี่หยิบเลยพี่หยิบเลยพี่หยิบเลย
ขวาไม่หยิบออกอ่ะ
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกหมวกหมวกถอดออกนะครับหมวกถอดออกเลย ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก
ยกน้ำครับยกยกยกน้ำ
ยกน้ำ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 
ยกน้ำครับ
หลวงตาพักเท้าอ่าพักเท้าที่ปั๊มนะครับปั๊มปตท
พอแล้วก็พอแล้วพอแล้วก็พอแล้ว พอแล้วก็พอแล้วพอแล้ว
นี่ครับ ปั๊มปตทตรงนี้สนามบินนะฮะ ตรงนี้ก็คือตำบลธาตุนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนี่ฮะ โอเคครับ หลวงตาพักเท้าแค่นี้นะครับ